สวัสดีครับเป็นเพื่อนพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบนพระโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนำนำมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ เป็นเช่นเคย นะครับก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับ เป็นสีผึ้งหลวงพ่อกวยนะครับปีสองหนึ่งนะครับวัดโฆสิตารามนะครับหรือนะครับเขาเรียกกันว่าสีผึ้งพรพรหมท่านนะครับนี่นะครับ นะครับนี่จะมีนะครับมีเลขหนึ่งนะนะครับสีผึ้งโนหนึ่งนะนี่นะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับเนาะนี่นะครับ ชิ้นนี้พิเศษนะครับเนาะพิเศษนะครับ มีนะครับเนาะนี่มีสิงงาแกะด้วยนะ นี่นะครับมีสิงงาแกะด้วยนะ นะครับแล้วก็เนื้อสีผึ้งนะครับเต็มครับนะครับใช้ไปนิดเดียวนะครับ มีรอยใช้ไปนิดเดียวนะเต็มครับนะครับ สีผึ้งเต็มนะครับแล้วก็มีสิงงาแกะ นะครับงาแท้นะครับนี่นะครับนี่ นะครับความพิเศษของตลับนี้นะครับผมนะ นี่ นะครับเอกลักษณ์ท่านนะครับก็มีมีเลขหนึ่งนะนะครับในตลับนะครับผมนะนี่สีผึ้งโนหนุกท่านนะครับ ก็นะครับเนาะ เช่นเคยนะครับเรามาดูแนวทางการเล่นหาเนาะวีนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ มีเลขหนึ่ง นะครับตลับท่านนะครับนะ นี่นะครับน้องเห็นไหมครับนะ มีเลขหนึ่งนะครับเนาะก็จะมีนะครับเนาะมีหลักๆก็จะมีปลา มีตะกรุดอะไรอย่างนี้แหละนะครับเนาะมีตะกรุดนะครับเนาะมีปลา มีตะกรุดอะไรทั่วๆไปนะครับเนาะ ส่วนนะครับเนาะส่วนที่พิเศษเนี่ยนะครับเนาะตรงเนี้ยพิเศษจะมีบางองค์ก็เป็นนางกวักนะครับเป็นพระเนื้อดินเนื้อผงอะไรอย่างเงี้ยก็ต่างไปนะครับเห็นไหมครับนะตะกรุดนะครับ จะเป็นตะกรุดสีๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนะ นี่ เห็นไหมครับนะนี่ เหลืองนะครับเนาะเหลืองแดงขาวอะไรอย่างเห็นไหมครับนะตะกรุดท่านนะครับแล้วก็มีปงมีปลาอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเจอบ่อยนะครับเนาะ นะครับพิเศษก็จะต่างกันตรงนี้แหละนะครับเป็นสิงห์เป็นนางกวักเป็นรูปพระอะไรอย่างเงี้ยของท่านนะครับเนาะ นี่นะครับนะแต่เอกลักษณ์ท่านก็คือนะครับผมนะ ปึ๊บเดี๋ยวนะฝาอยู่ไหนนะครับ เอกลักษณ์ท่านก็คือนะครับเนาะเลขหนึ่งครับนะครับนี่โนหนึ่ง นี่เห็นไหมครับนะ อุ้ย นี่นะครับผม นี่นะพี่นะครับมีเลขหนึ่งเห็นไหมครับนะ สีผึ้งนะครับพรพรหมหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับนะปีสองหนึ่งนะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับนะเห็นไหมครับที่ผมบอกเห็นไหมครับจะมีพระนะครับนะแต่ที่จะเหมือนเหมือนกันเนี่ยนะครับจะเป็นตะกรุดนะครับนะเห็นไหมครับนะตะกรุดแล้วก็ปลา นะครับแต่พระนะครับนางกวักงาแกะสิงอะไรเนี่ยจะต่างออกไป นะครับความพิเศษอยู่นี้เห็นไหมครับนะจะมีปลามีอะไรเนี่ยนะครับมีไม้อะนะครับอันนี้คือเหมือนกัน นะครับต่างกันก็คือตรงเนี้ยนะครับชิ้นงานเนี่ยจะเป็นสิงเป็นนางกวักงาแกะเป็นรูปพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่พบที่ผมพบเจอนะมี เห็นไหมครับองค์นี้ก็เป็นพระนะครับตะกั่วนะนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นปลานะครับเนี่ยนะเป็นปลาเป็นไม้นะครับนะ แล้วก็มีตะกรุดนะครับนะ นี่นะครับเห็นไหมครับนะเห็นไหมครับมีปลานะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับตะกรุดปลาไม้นะครับนะ อันนี้มีพระนะครับนะ เนี่ยอันนี้คือนะครับเขาเรียกนะครับศิลปะนะครับผมนะ เห็นไหมครับนะ ตะกรุดนะครับปลานะครับไม้แล้วก็อันนี้มีพระนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะต่างกันตรงนี้แหละนะครับที่ผมบอกนะครับองค์นี้พิเศษนะครับนะ มีสิงงาแกะนะครับผมนะ ความพิเศษขององค์นี้นะครับเนาะ นี่นะครับ ก็คือนะครับเนาะใช้สีผึ้งหมดนะครับใช้สีผึ้งหมดนะครับเอาสิงเนี่ยนะครับเนาะเอาสิงเนี่ย นะครับเอาสิงเนี่ยนะครับนะไม่ต้องล้างครับนะครับมีสีผึ้งติดนะเอาสิงไปเลี่ยมนะครับนะไปเลี่ยมพลาสติกหรือเลี่ยมกรอบ กรอบเงินที่สวยนะครับนะใช้ได้ต่อสบาย นะครับผมนะ นะครับสิงนะครับเนาะ องค์ไม่เล็กนะนะครับองค์ไม่เล็กนะครับนะกระลาดกระลาดขนาดกำลังน่ารักนะครับนี่ครับอันนี้เทียบเหรียญบาทนะ ไม่เล็กนะนะครับขนาดกำลังดี กำลังน่ารักนะครับผมนะ เนี่ยอันนี้ก็คือแนะนำกันนะครับเนาะ นะครับก็คือได้เอ้ยก็คือได้นะครับเนาะนะครับ พุทธคุณนะครับของหลวงพ่อกวยเต็มๆนะนี่เนี่ย นี่เนาะนะครับบอกกล่าวกันนะครับนะ อึ๊บนะครับนะ ก็นะครับเราบอกนะครับเนาะ ศิลปะของของท่านไปแล้วนะนี่ นี่เนาะนะครับเนาะ ก็ดูหลายๆอันนะครับเห็นไหมครับนะ ไม้อันนี้มีพระนะครับเนาะนะครับอันนี้ไม่มีพระครับมีปลามีไม้แล้วก็มีตะกรุดนะครับเนาะ นะครับเป็นศิลปะท่านนะครับเนาะ นะครับนี่ปลาไม้ตะกรุดนะครับนะสิ่งท่านนะครับเนาะ นี่อันนี้ก็มีพระนะครับนะ นี่ นี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นพระสมเด็จเลย เห็นไหมครับ นะครับนี่อันนี้เป็นงานกวักงาแกะเห็นไหมครับที่ผมบอกนะครับความต่างจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับเนาะนะครับเพราะที่ผมนะครับ สีผึ้งหมายเลขหนึ่งท่านเนี่ยสีผึ้งโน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 หนึ่งท่านเนี่ยนะครับ นะครับก็คือผ่านมือผมมาพอสมควรนะครับเห็นไหมครับนะอันนี้เป็นนะครับนี่นางกวักงาแกะนะครับเนาะ นะครับจะต่างกันตรงนี้แหละนะครับเนาะความพิเศษนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นกุมารทองเลย เห็นไหมครับ เนี่ย ความต่างนะครับเนาะที่สีกุมารทองผมก็เคยเจอนะครับในสีผึ้งท่านนะครับเนาะเนี่ยอันนี้เป็นกุมารทองเลย นะครับเนี่ยความต่างจะอยู่ตรงนี้แหละความพิเศษนะครับเนาะ ชิ้นนี้นะครับความพิเศษก็เลยได้นะครับนะครับก็เลยได้นะครับเนาะ ปึ๊บนี่ก็เลยได้ตรงเป็นสิงห์นะครับเนาะ เนี่ยเป็นสิงห์งาแกะนะครับผมนะนี่นะครับ ก็นะ นะครับ ก่อนจะลงกล้องกันนะพี่นะก่อนจะลงกล้องกันนะครับเนาะ ก็เช่นเคยครับนะครับพูดคุยกันนิดนึงนะครับนะครับก็นะครับบอกกล่าวกันเตือนกันนะพี่นะ นะครับการเล่นพระนะครับเนาะการเล่นพระนะครับเนาะ ลำการเล่นพระลำดับแรกเลยนะครับเนาะที่ควรจะนะครับ ระวังกันนะนะครับระวังกันก็คือนะครับเนาะ นะครับการป้องกันตัวจากพระเก๊เบื้องต้นนะนะครับอันนี้ฝากบอกกล่าวกันนะครับนะ นะครับ การป้องกันตัวจากพระเก๊เบื้องต้นเนี่ยนะครับคืออะไรในความหมายผมนะนะครับนะอันนี้บอกกล่าวผมพี่ๆนะนะ การป้องกันตัวจากพระเก๊เบื้องต้นเนี่ยคืออะไรนะครับเนาะนะครับ ก็คือนะครับเนาะ หนีให้ไกลจากพระสนามอ่ะ นะครับ และพระสนามคืออะไร นะครับ พระสนามก็คือพระเก๊ที่ทำตามสนามที่มันมีเป็นแบบเป็นถาดตะกร้าตะกร้ากองเยอะๆกองใหญ่ๆอ่ะ นะครับ เล่นพระนะครับเนาะนะครับทุกๆคนนะครับเนาะถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลานะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็เดินสนามกันบ้างนะ นะครับจะไปเห็นพระสนามที่มันจะแบบนะครับกองขายองค์ละสิบบาทห้าสิบบาท นะครับแล้วมันจะมีแบบเดียวเยอะๆอ่ะ นะครับก็เหมือนง่ายๆเหมือนแบงก์กาโม่อ่ะ นะถูกไหมครับมันจะเป็นแผงใหญ่ๆนะครับอันนั้นก็คือพระสนามนะ นะครับคนเล่นพระมานานนะครับคนเล่นพระมานานมีประสบการณ์เล่นพระมานานมันได้เปรียบตรงนี้นะครับ มันได้รู้ว่านะครับเนาะมันได้รู้ว่านะครับเนาะนะครับ พระสนามนะครับ คือแบบไหนคืออะไร ถูกไหมครับ มีนะนะครับพระสนามในยุคก่อนนะครับเนาะทุกวันนี้นะครับเนาะมันก็มีคนไม่รู้นะซื้อซื้อไปเยอะนะครับแล้วมันไม่มีจากสนามนะครับ ทุกวันนี้นะครับเนาะก็เอามาเล่นกันเป็น แท้ นะครับเอามาเล่นกันเป็นแท้ก็มีนะ เอาง่ายๆสั้นๆนะครับคือในยุคผมนะครับคือในยุคผมในยุคเก่านู้นนะครับพระสนามจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับที่เจอตามกองนะ เนี่ยอ่ะ เอาที่อยู่ใกล้ๆมือเนี่ย เนี่ยนะครับพระสนามจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยอ่ะ เนี่ยอ่ะ เนี่ยคือพระสนามสมัยก่อนนะครับที่เป็นกองกองเนี่ยนะอันเนี้ยอ่ะ เนี่ยอันนี้คือพระสนามนะครับเนาะ นะครับ พระแท้นะครับเนาะคุณนะครับคุณอาจจะหาตัวอย่างนะครับ ได้ยากครับนะครับพระแท้คุณอาจจะหาตัวอย่างได้ยากนะครับ นะครับพระแท้คุณอาจจะหาตัวอย่างได้ยากนะครับ แต่เบื้องต้นก็คือนะครับนะครับ คุณนะครับนะครับ เนี่ยหนีให้ไกลจากพระสนามพวกเนี้ย เนี่ย นะครับทำเก่าอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนะ เนี่ยนะครับทำไมถึงพระสนามมันมากองเขี่ยกองกันไงนะครับกองในแบบเยอะๆนะครับเนาะเนี่ย เนี่ยคือพระสนาม เนี่ย เนี่ยสมเด็จเวอร์ชั่นต่างๆเนี่ย เนี่ย เนี่ยนะครับ อันนี้สมัยก่อนน่าจะลงยี่สิบบาทมั้ง นะครับนะสมัยก่อนนะครับมีเป็นกองนะครับเนี่ยนะครับนะก็คือนะครับนะคุณเห็นอย่างนี้อ่าคุณจะได้รู้ว่าพระ พระสนามนะครับงานฝีมือเขาพัฒนามาอย่างนี้แหละถูกไหมครับ นี่แหละครับข้อดีของการเดินสนามบ้างนะครับคุณจะได้ดูวิวัฒนาการของงานสนาม เนี่ยนะครับ นะครับงานพวกนี้นะครับเนาะในกลุ่มบางกลุ่มนะครับเล่นเป็นแท้นะครับเอามาอวดกันจังเลย เนี่ยนะครับแต่คนเล่นพระมานานมันได้เปรียบครับนะครับมันรู้ว่าเป็นงานสนามในยุคก่อน เนี่ยนะครับเนาะ นะครับแล้วมันทำเก่าก็พูดกันว่าเก๊เก่าจริงๆมันไม่เก่าหรอกครับนะครับมันทำเก่าครับนะครับพางเก่า เนี่ยดูคราบไขต่างๆนะครับมันเหมือนเก่า นะครับแต่คราบไก่แต่คราบไขนะครับการทับถมนะครับของความเก่ามันไม่มี เห็นไหมครับ มันแห้งเพราะมันอบเห็นไหมครับ อันนี้ก็เปื่อเลอะๆนะครับอันนี้นะครับสลัดกาว เนี่ยมี พวกพวกคุณพูนจริงนะครับแต่มันมีวันณะเดียวกันทั้งองค์ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับสลัดกาว เนี่ยนะครับมันคืองานสนามในยุคก่อนครับ นะครับไอคนเล่นพระนะครับ คนเล่นพระนะครับสมัยใหม่เนาะยุคใหม่นะคนเล่นพระยุคใหม่ไม่รู้ไม่ว่ากันครับนะครับไม่คือไม่รู้ นะครับ ไม่รู้แล้วทำตัวแบบน้ำไม่เต็มแก้วไม่ว่ากันครับศึกษาจากคนที่เล่นมาก่อนนะครับอย่างผมเนี่ย นะครับอ่าผมเจออย่างนี้เป็นงานสนามผมก็บอกกันว่าเป็นงานสนามเนาะ นะครับมันไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีอ่ะจะให้พูดว่ามันดีได้ยังไงอ่ะนะครับก็ผมอยากที่บอกกันนะครับผมนะครับเน้นคุยไม่เน้นขายครับนะครับ ถูกไหมครับเรามีความรู้อะไรกันเราบอกกล่าวกัน นะครับแต่ไอคนที่นะครับเนาะที่มันน่านะครับเนาะมันน่าตำหนินะครับเนาะนะครับ คือเล่นพระมานานนะครับปากเขาบอกว่าเล่นพระมานานนมนานนะครับอวดอ้างกันว่ายี่สิบ สามสิบปีนะครับนะอวดอ้างกันนะพูดตรงๆครับนะครับ เล่นพระบางคนนะครับบางคนแก่จนหัวหัวจนหัวขาวทั้งหัวแล้วนะครับ นะครับถ้าคุณไม่พัฒนาในคอคุณก็มีแต่พระเกครับนะครับเล่นนานเล่นไม่นานนะครับ นะครับมันไม่เกี่ยวว่าจะต้องแบบเก่งเท่าไหร่นะ นะครับแต่เล่นนานกว่ามันได้เปรียบตรงนี้แหละนะครับที่มันเจอนะครับนะ เจองานสนามนะครับมันได้รู้วิวัฒนาการของงานสนามนะครับ นะครับแล้วก็นะครับที่ผมจะบอกก็คือนะครับคนเล่นพระมานานนะครับเจองานแบบต่างๆมานานนะครับ นะครับเดินในสนามเดินในวงการมานานนะครับ นะครับคุณรู้ว่างานสนามเป็นยังไงนะครับเนาะแต่นะครับเนาะ ผมว่าคุณไม่สมควรนะครับเนาะเอางานสนามในยุคก่อนอะเอาขึ้นมาเล่นเป็นแท้ครับ นะครับอันนี้ผมก็ไม่วันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะ นะครับ เออ นะครับ เล่นพระนะครับเนาะผมครับมันสมควรจะเดินสนามบ้างนะ นะครับไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมามาขูดแต่มามาลู่แต่โทรศัพท์ครับนะครับมาลู่แต่โทรศัพท์แล้วก็ฟังความข้างเดียวนะครับ ฟังความเขาเพราะเราเชื่อเขานะครับพูดพูดแบบพูดไปเรื่อยไปเรื่อยก็เออมันใช่เว้ย เพราะอะไรเพราะเราเชื่อเขาถูกไหมครับ นะครับคุณนะครับเนาะ คุณจับความรู้นะครับเนาะของหลายๆคนครับฟังหลายๆคนนะครับผมบอกนะนะครับทำน้ำเอ้ยทำเป็น น้ำจะเต็มแก้วครับนะครับ ฟังหลายๆคนหลายๆคนงานอย่างนั้นอย่างนี้พินิจพิเคราะห์นะครับทำการบ้านเนาะนะครับโซเชียลดีครับนะครับหาข้อมูลให้ครบนะครับเนาะ แล้วก็ว่างๆครับอย่าไปกลัวครับเดินสนามดู นะครับเดินสนามดูครับนะครับ นะครับเดินสนามนะครับ คุณจะเห็นพระนะครับเนาะมันที่มันแบบนะครับเนาะ มันจะเป็นเป็นกองนะครับเนาะยี่สิบห้าสิบบาทแล้วมันก็ไม่ได้มีองค์เดียวถูกไหมครับ มันจะมีเป็นกองเป็นถาดเลยนะครับ คุณคิดง่ายๆสั้นๆนะครับเนาะสมเด็จนะครับนะ หากันแทบตายนะครับหากันโคตรยากนะครับ แต่มีนะครับมีอย่างนี้นะครับนะครับเนี่ยอ่ะมีงานอย่างเงี้ยครับคือมันเหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยสนามมันก็คืองานเหมือนกันแล้วมันมีเป็นกองมันมีเยอะนะครับ นะครับ แล้วมาขายห้าสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ คุณน่าจะคิดภาพออกนะนะครับ ว่ามันคืองานฝีมือ นี่แหละครับหลักเบื้องต้นของงานสนามเนี่ยนะครับก็คืองานสนามคืออะไรพระสนามคืออะไรมันเท่านี้เอง นี่นะครับเนาะ เนี่ย งานอย่างเงี้ยนะครับเนาะอันนี้ก็เคยเป็นกองนะ นะครับเป็นกอง นะครับมีเป็นกองเหมือนกันนะครับเนาะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยสลัดกาวนี่ก็มีเป็นกองเหมือนกันนะครับมันเป็นงานสนามงานฝีมือนะ นะครับคนไม่รู้นะครับก็ไม่เป็นไรครับนะครับศึกษาด้วยกันนะครับแต่ไอคนรู้นะครับ เคยเห็นงานสนามที่มันอยู่ในยุคก่อนนะครับแล้วพอวันหนึ่งวันนี้นะครับเนาะ มันก็สูญหายตามกาลเวลานะครับเพราะคนไม่รู้เขาเก็บเข้าไปนะครับเนาะ กลับมาดันนะครับงานสนามเอามาเล่นเป็นแท้นะครับอันนั้นผมก็นะครับ นะครับผมก็ไม่เห็นด้วยนะพี่ๆนะครับพระนะครับนะครับ มีให้เล่นเยอะแยะครับนะครับมีให้เล่นเยอะแยะนะครับนะครับ มีให้เล่นเยอะแยะครับนะครับ เล่นนะครับคุณจะดันพระพวกนี้นะครับเนาะมาเป็นแท้ นะครับ มาเป็นแท้ อย่างเงี้ยนะครับเนาะ คุณไปเล่นพระย่อยดีกว่าเนี่ยพระย่อยหลักร้อยอย่างเงี้ยนะเนาะพระอู่ทองออกศึกเนี่ย หลักร้อยพระย่อยหลักร้อยอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าอายนะ นะครับไม่น่าอายครับนะครับ แต่นะครับเนาะ ดันพระเก๊ในยุคก่อนที่คน ยุคเราเรารู้กันดีนะครับเอามาเล่นเป็นแท้เนี่ยอย่างนั้นนะครับผมว่าน่าอายครับนะครับ แล้วมันนะครับเนาะ มันเสียเครดิตมันมันเสียเครดิตคุณอ่ะมันเสียเครดิตตัวเองอ่ะ นะครับก็คือด้วยความที่นะครับเนาะเหมือนเห็นแก่เงินอ่ะถูกไหมครับ มาเล่นพระแท้อย่างเงี้ยนะครับเนาะดันพระแท้เล่นด้วยกันเนี่ยนะครับหลักร้อยถูกไหมครับนะมันก็จะขึ้นเป็นหลักพัน ไปเรื่อยๆนะครับเพราะพระนะครับเนาะคุณดันเล่นกันถูกไหมครับเนาะพระหลักร้อยนะครับเนาะ คนช่วยกันช่วยกันแบบเผยแผ่พุทธคุณเนาะนะครับคนก็อยากได้ถูกไหมครับคนอยากได้เสร็จพอมันหมดจากนะครับ พอมันหมดจาก ไอ้สนามเนาะพอมันหมดพอมันหมดไปใช่ไหมครับคนก็ต้องการราคามันก็มันราคามันก็เยอะถูกขึ้นถูกไหมครับ ถูกไหมครับ อ่าคุณเหมือนพระครูบาดีกาขาวเนาะปีหนึ่งสามถูกไหมครับสมัยก่อน คือเกรดพระเขี่ยกองนะห้าสิบร้อยครับนะครับพอคนมีคนมาเผยแผ่นะครับข้อมูลเนาะนะครับ พระครูบาดีกาขาวสร้างนะนะครับมีมวลสารของพระอาจารย์ทิมเนาะเพราะท่านเป็นน้องเป็นน้องชายแท้ๆของพระอาจารย์ทิมเนาะนะครับ คนก็เล่นหาคนก็เก็บถูกไหมครับทุกวันนี้เป็นพันนะ ถูกไหมครับเพราะมันไม่มีในตลาดครับนะครับอย่างนั้นดีกว่าครับนะครับเล่นพระแท้นะครับเนาะ ถึงจะย่อยถึงละถึงถึงจะย่อยถึงจะหลักร้อยนะครับแต่ก็มีศักดิ์ศรี นะครับมีศักดิ์ศรีครับนะครับ ถูกไหมครับ นะครับเพราะเรายึดหลักบนพระแท้ครับนะครับแล้วคนที่ได้ไปก็ใช้พุทธคุณ นะครับแต่เนี่ยนะครับโอ้โหมาดันพระนะครับ พระเก๊สมัยก่อนนะเป็นพระแท้อย่างนี้นะครับมันไม่ มันไม่สมควรนะนะครับมันไม่สมควรทำนะครับเนาะ ก็คือนะครับเนาะมัน มันเสียเครดิตอะพี่นะมันเสียเครดิตนะครับเนาะเพราะอะไรครับนะครับคุณพูดไปนะครับเนาะนะครับคนที่เขาเพิ่งเล่นพระใหม่เขาก็เออออกกับคุณ นะครับแต่ไอคนที่เล่นมานานนะครับเนาะนะครับ เครดิตเก่าๆที่คุณทำมานะมันก็จะนะครับเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยมันก็จะย้อนแย้งไว้ ตกลงตาคนนี้แก แกเป็นไงวะนะแกใช่ปะวะนะครับหรือแก แกมั่วจริงๆวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะอันนี้ก็คือนะครับเนาะเนี่ยบอกกล่าวกันนะครับเนาะครับ เนาะ พระแท้นะครับเนาะสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ นะครับมัน พระแท้ๆเนี่ยต้องใช้ข้อมูลนะครับต้องไล่ลำดับดูนะครับหลวงปู่ปั้นหลวงปู่ภู ไล่เนื้อหาไล่ดูดูนะครับเนาะ หายากครับใช้ทุนเยอะนะครับเนาะแต่คุณจะหลีกเลี่ยงนะครับเนาะ พระเก๊ได้ระดับแรกเนี่ยนะครับนะคุณต้องหนีให้ไกลจากพระสนามนะครับ คือหนีให้ได้ก่อน เท่านั้นแหละครับนะครับ แล้วก็อย่างอื่นค่อยศึกษาไปนะครับเนี่ยนะครับเนาะการป้องกันตัวจากพระเก๊เบื้องต้นนะครับ สำหรับวันนี้นะที่เอามาฝากกันนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะเรามาลงกล้องมาลงกล้องกันนะครับเป็นสีผึ้งหลวงพ่อกวยนะครับปีสองหนึ่งนะครับวัดโฆสิตารามนะ นี่ครับ ชิ้นนี้พิเศษนะครับเนาะมีสิงงาแกะนะครับเนาะนี่ นี่นะครับเนาะ มีสิงงาแกะนะครับเนี่ย แล้วก็สีผึ้งนะครับเนาะใช้ไปนิดเดียวครับนะครับนะเต็มนะครับนะครับนะเนี่ยยังเยอะนะครับ นี่นะ นะครับ ก็นะครับเนาะสีเอสีผึ้งท่านนะครับเนาะสีผึ้งพรพรหมท่านนะครับเนาะนี่โนหนึ่งชัดเจนนะครับเนาะมีเลขหนึ่งนะนะครับ นะครับเอกลักษณ์ของท่านนะครับผมนะนี่ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเนาะนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ